โอเคครับวันนี้มาที่เพชรบูรณ์นะครับ ชื่อร้านก๊วยเตี๋ยว ปากแตก ก๊วยเตี๋ยวปากแตกแดกได้ไหมเนี่ยได้นะ ไม่ได้ใครไม่มีใครมาต่อยกันนะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันหน่อย ก๊วยเตี๋ยวปากแตกนี่ไม่ได้มีใครมาทะเลาะกันพี่นะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่ใช่นะ <laughs> นะฮะก๊วยเตี๋ยวปากแตก
เป็นความเผ็ด
มีอะไรนี่หมูต้มยำมัน
เปื่อยแล้วก็มีค่ะ
หมูมี
ต้มยำน้ำตก
มีต้มยำน้ำตกมีอะไรสั่งกันบ่อยๆนะอะไรอ่ะ
ต้มยำเนื้อเปื่อย
ต้มยำ แล้วมันปากแตกอ่ะพี่ใช่ไหมมันเผ็ดใช่ไหม
เผ็ดค่ะ ใช่
มันเผ็ดมันเลยปากแตกไม่ได้มีใครมาต่อยกันไม่ได้นะไม่ได้ปากแตกเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> นะฮะงั้นเดี๋ยวผมเอา อะไร
ต้มยำเนื้อเปื่อย
ต้มยำหมู
ค่ะ
ใช่ไหมเรามากินต้มยำนะ
หมูเปื่อยไหมงอ
ผมเอาน้ำตกดีกว่า
ค่ะ
โอ้น้ำตกนะมีต้มยำกับน้ำตกนะเดี๋ยวมาลองชิมกันดู ที่นี่อำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์นะ เลยนะมีกาแฟครับด้วย มีหลายอย่างเลย วันนี้เรามาทำงานที่นี่ก็เลยแวะมาได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว นี่คือหมูน้ำตกเดี๋ยวชิมก่อน โอ้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะเว้ยเฮ้ยมึงดู เอาเฮ้ยคือแล้วนี่ ซูมมานี่ซูมมานี่เลยเนี่ย ซูมมาเลย นี่เข้าท่าเลย น้ำซุปเนี่ย เฮ้ยเข้าท่ารสจัดอยู่แล้วนะ เขาใส่น้ำตกแล้วแบบมีรสมีเผ็ดหน่อยๆแล้วนะ พวกใส่อะไรนะ มีเครื่องปรุงมีน้ำตกตั้งแต่แรกแล้วไอ้คำว่าน้ำตกเนี่ย มันไม่ได้ใส่แต่เลือดนะเว้ยมันต้องมีพวกเครื่องปรุงพวกเครื่องอะไรด้วยเนาะพี่เนาะ พวกก๊วยเตี๋ยวลงก๊วยเตี๋ยวเรือมันต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้อันนึงนี่ อันนี้คือตุ้ยเตี๋ยวต้มยำ ดีเลย อร่อย อร่อย ก๊วยเตี๋ยวต้มยำนี่อร่อยเดี๋ยวเบิ้ลเลย แล้วก็ อันนี้ น้ำตกก็อร่อย ผ่านไปผ่านมาบึงสามพันนะครับที่นี่เลยก๊วยเตี๋ยวเจ็บปากแตกเดี๋ยวมึงดูป้ายข้างหน้านะก๊วยเตี๋ยวเจ็บปากแตกนะวันนี้แซ่บตลอดมาที่ บึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับก็มาชวนชิมนี่สองเมนูนี้ถือว่า ผ่านเลยครับผม นะครับ แซ่บชวนชิมนี่แซ่บตลอนนะครับ นะพี่ๆเข้าใจดีนะฮะจริงๆไข่ไม่มีอันนี้ผมขอ เพิ่มไม่ได้ขอเพิ่มสั่งเพิ่มใครอยากเพิ่มก็เพิ่มมานะครับแต่รับรองนะครับผมเป็นคนรับรองเรื่องรสชาติอันดับแรก นะกินผมไม่ค่อยเก่งกันอยู่แล้วล่ะแต่รับรองรสชาติแต่ถ้าแฟนไปก็ไม่ไหวนะแต่ว่ารสชาติผ่านเลย ใครผ่านมาผ่านมาพวกมึงแวะมาชิมเอาแล้วกันนะ ชื่อร้านอีกที ก๊วยเตี๋ยวเจ็บปากแตกนะครับนะ
ต้มยำมีเนื้อสดเนื้อเปื่อย
ต้มยำมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับ ไม่ใช่เจ็บปากแตกไม่ใช่แบบเจ็บปากแตกแดกไม่ได้ไม่ใช่งั้นนะเจ็บปากแตกแดกได้ครับอร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับบ๊ายบาย สัตว์เลย ว้าวว้าวว้าว มา โอเคเรียบร้อย กินอิ่มหนำสำราญเผ็ดแม่งปากแตกเลยกู ก็อร่อยฮะอร่อยถือว่าอร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยเลยพี่เก็บตังค์นะครับผม เท่าไหร่เอ่ย อันนี้มีไข่โค้กอีกหนึ่ง
95 บาทค่ะ
เฮ้ย บ้าเปล่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยว95 บาทคือยังไงอันนี้มีไข่ด้วยไข่คู่เลยอันนี้ไข่
40 บาทค่ะ
40 บาท โอ้มึงบ้าไปแล้ว40 บาทอย่างละ40โค้ก10 บาทเองเหรอ
65 บาท
15 บาทอ๋อ95 บาทโอ้ยถูกจังวะ95
ค่ะ
บาทตายแล้ว เดี๋ยวเอาหมู่บ้านมากินก่อนเด้อ ถูกมากเลย95 บาทนะครับพี่อะไรครับเนี่ย
ลินค่ะ
พี่ลินนะครับพี่ลิน นะฮะใครจะมาแถวๆนี้นะครับบึงสามพันนะครับแวะมาใช้บริการ มากินมา ชิมนะฮะของอร่อยได้ที่นี่นะครับบึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับก๊วยเตี๋ยวเจ็บ
ปากแตก
ปากแตกมองกลับทางแล้วไม่งง ก๊วยเตี๋ยวเจ็บปากแตกนะครับก็ฝากไว้นะครับใครผ่านมาทางนี้ นะครับที่นี่ก็ มาชิมนี่ได้นะครับขอบคุณมากครับพี่อร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะทอน5 บาท
ครับผม ขายดีมากครบหมดเลย <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่
ครับขอบคุณครับ